ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเริ่มธุรกิจอ่ะมันจะเริ่มจากอะไรได้บ้าง จริงๆต้องเริ่มจากว่าเราชอบอะไร เพราะว่าบูธในงานเนี่ยมีมากกว่า 250 บูธนะคะ มีเงินแค่ 30,000 เราก็เป็นเจ้าของร้านขาหมูได้แล้ว เลิศมาก เหมือนจะเป็นฮาลาลด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
โอ้ Franshine เขา 29,000 บาทไส้กรอกแม่ไก่อวบๆอิ่มๆเนาะ ก็มีแต่แม่ประนอมเนาะน้ำจิ้มแม่ประนอมนี่แม่ประนามนะโอ้ไอเดียดีมาก ข้าวมันไก่ไหหลำเป็นเตารีดหม้อต้มอุตสาหกรรม สเปรย์ดับเพลิง เป็นเบียร์ใช่ไหมคะเป็นคราฟสาโทเฮ้ยไอเดียเขาดีอะเหล้าขาวหลบไป ต่อไปต้องมีแต่เหล้าขาวพรีเมียมเท่านั้น ก็ฉีดแค่ 3 ปื๊ดหมวกก็จะหอมสะอาดนะคะ พร้อมไปต่อ นี่แหละธุรกิจที่ไม่ต้องใช้คน สงครามดีลด่วนนะคะ กับวันงานวันนี้เนาะ Smart SME Expo 2025 นะคะ บอกเลยว่างานวันนี้จัดหนักจัดเต็มเนาะก็จัดที่ Impact เมืองทองธานี แล้ว Catcarwash ของเรานะคะ ก็ยังเอาผลิตภัณฑ์ใหม่มาออกด้วย แถมยังไม่พอยังมีโปรโมชั่นเด็ดๆในงานด้วย ในงานจะมีอะไรและเป็นยังไง เดี๋ยวพาเข้าไปดูกันค่ะ ใครที่มาไม่ได้ไม่ต้องเสียใจนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวชาเดินแทนให้เองค่ะ เกิดว่าเราเดินเข้างานมาแล้วนะคะ ในงานนี้ก็ต้องบอกว่าส่วนใหญ่จะเป็นเกี่ยวกับผู้ประกอบการเนาะที่อยากจะทำกิจการเริ่มต้นนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่มีความรู้มากเนาะก็ซื้อ Franshine ไปเลยดีกว่าก็จะง่ายดี พอเราเดินเข้ามานะคะ โซนด้านถ้าหันหน้าเข้าฮอลมาเนาะโซนด้านขวาสุดเนาะก็จะเป็นโซนแบบเกี่ยวกับคนที่อยากจะทำธุรกิจ แต่ว่ายังไม่มีความรู้หรือไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง หรืออยากจะพัฒนาธุรกิจของตัวเองนะคะ ก็จะเป็นโซนพวกที่ปรึกษาต่างๆ การใช้ที่ปรึกษาเนี่ยดีนะคะ เพราะว่าถ้าเราทำธุรกิจเนาะบางทีอ่ะเราคุกวงอยู่แต่ในธุรกิจของเรา แต่ว่าเราไม่ได้มองออกมาจากข้างนอก มันก็จะมีประเด็นได้เหมือนกันก็คือเราจะมองไม่เห็นนะคะในจุดบกพร่อง เหมือนกับว่าเราเล่นเกมหรือว่าเราทำอะไรสักอย่างเราก็ง่วนอยู่อย่างนั้นใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดเราถอยออกมาเป็นคนข้างนอก แล้วเรามองเข้ามาเนี่ยมันก็จะเห็นมิติอื่นๆมากกว่าเนาะต่อมานะคะก็จะเป็นโซนแบบว่าใครที่มีธุรกิจอยู่แล้วและอยากจะขายขยายพื้นที่แฟรนไชส์เนาะก็นี่ก็จะมีทำเล นะคะ ก็สามารถที่จะมาได้หาทำเล ส่วนใหญ่ในงานทั้งหมดนะคะ ก็จะเป็นสำหรับ SME จริงๆอะเนาะก็เกี่ยวกับจะเป็นอาหารเป็นขนมค่อนข้างเยอะนะคะ
มาปุ๊บเราแพ็คของส่งให้ลูกค้าได้ทุกวันส่ง
เดี๋ยวเราลองดูว่ามีอันอื่นบ้าง อันนี้เจ๋งนะ สเปรย์ดับเพลิง เรื่องไฟไหม้เนี่ยเป็นเรื่องที่เรามองข้ามไม่ได้นะคะ เป็นเรื่องใหญ่เพราะว่าไฟไหม้ครั้งเดียวเนี่ยคือไปหมดเลย เราจะไม่เหลืออะไรเลย อันนี้ก็น่าสนใจมาก
แจก
ค่ะ อันนี้ขายอะไรเอ่ย เป็นระบบ อันนี้ก็ระบบธุรกิจสำคัญนะคะ ที่ระบบเนาะ ถ้าเป็น SME ขนาดเล็กเนี่ยอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ได้จำเป็นมากแต่ว่าถ้าสเกลเราใหญ่แล้วเนี่ยระบบถือว่าสำคัญที่สุดเลยนะคะเพราะในเป็นถึงในจุดๆนั้นแล้วอะเราไม่จำเป็นต้องใช้การขายหรือการตลาดที่มันมากแล้วคนรู้จักสินค้าเราละเราอาจจะขายดีมากๆขายดีจนเจ๊งอะไรแบบนี้นะคะแต่ว่าเราต้องมีระบบสมุนไพรบ้านพระอาทิตย์โอ้โหมีใครแฟนคลับเนาะ ที่เหลือก็มาถึงในโซนของตัว อาหารเป็นหลักละ ลูกชิ้นทอดจริงๆไอเดียเขาดีมากเลยนะตักลูกชิ้นทอดเนี่ยโอเคมาก20 บาทเนาะตักได้เต็มแก้ว ไม่แพง
มี 3แพ็กเกจค่ะ
แพ็กเกจมัน
เริ่มต้น 28,880 บาทค่ะ
เริ่มต้น 28,000นะเปิดร้านขาหมูได้แล้วเราอยู่ในยุคที่แบบมีเงินแค่ 30,000 เราก็เป็นเจ้าของร้านขาหมูได้แล้วเลิศมาก นี่มาแรงนะอะไรนะเขาคิดมีไก่ฉีกใช่ไหมแต่ว่าอันนี้ก็เป็นหมี่คลุกเนาะเหมือนจะเป็นฮาลาลด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมหมี่คลุกฮาลาลครับ
โอ้นี่เป็น เขามีจุดขายที่ชัดเจนมากเลยก็คือเขาเป็นหมี่คลุกก็เป็นฮาลาลเนาะหากินยากมากอยู่ อันนี้ เฮ้ยอันนี้ชอบไอเดียเขาอะมันเป็นแบบว่ามันเป็นแบบชานมไข่มุกใช่ไหมคะ
เป็นชานมค่ะ
แต่ว่าในการตกแต่งแก้วของเขาสไตล์เขาอะคือเขามันมี detail อะ summer lemon green tea คือแบบมันมี detail อะส้ม CR lemon tea เฮ้ยเลิศนี่อันนี้ก็ดีนะเหมาะกับแบบว่าถ้าไปขายตามแบบพวกคนออฟฟิศเนาะตอนเช้าๆอย่างเงี้ย work มากๆข้าวเหนียวหมูเพราะว่ามันเป็นช่วงเร่งรีบเนาะบางทีมันก็ไม่มีอะไรกินนอกจากข้าวเหนียวหมูปิ้งอันนี้ก็มีข้าวเหนียวไก่ทอดแล้วก็มีข้าวเหนียวหมูไอเดียมันดีมาก
ขายด้วยค่ะซามูไรราเมงค่ะราเมง
อ๋อซามูไรราเมง
59 บาท
ถือว่าเขาแก้ pain point ได้ดีนะเพราะว่าราเมงในตลาดส่วนใหญ่ค่อนข้างมีราคาสูงแต่เนี้ยถือว่าสตาร์ทได้ถูกมากเลย
แล้ว Franshine ก็ถูกมากเหมือนกันค่ะ แฟรนไชส์เริ่มต้น
โอ้
29,000 บาท
แฟรนไชส์เขา 29,000 บาทเมื่อกี้เราสามารถเปิดร้านขาหมูได้แล้วก็เปิดร้านราเมงได้เท่ากับว่าเรามีเงิน 100,000 บาทเนี่ยเราเปิดได้ละ2 ล้านเอาแบบว่าเขาเรียกว่าใส่ไข่เนาะในตะกร้าหลายๆใบก็ดีกว่าอันนี้ขึ้นชื่อฮอตฮิตอยู่แล้วนะคะ
ครับ
ไส้กรอกแม่ไก่อวบๆอิ่มๆเนาะมีไส้กรอกแม่หมูอะไรอย่างงี้ไหมคะแม่แมว <laughs> มีแต่แม่ไก่นะ
แม่ไก่มีพ่อไก่กับแม่ไก่รวมกัน
อ๋อมีพ่อไก่แม่ไก่
ใช่ผมไก่แฟนผมก็ชื่อไก่
อ๋อ
เลยเป็นที่มาของ
ก็เลยเป็น
ไส้กรอกแม่ไก่
แม่ไก่นะคะ
ครับผม
เพราะว่าคุณเจ้าของชื่อไก่นะคะไก่บวกไก่เป็นแม่ไก่
ใช่
double แม่ไก่
ใช่ ใช่เป็นคนอีสานเวลาลูกคนโตที่อีสานเขาจะเรียกกันแม่ไก่
ค่ะ อ๋อ
จะเรียกชื่อลูกคนโตประมาณนั้น
นี่นะใครที่ดูคลิปอยู่แล้วอยากรู้ประวัติไส้กรอกแม่ไก่เนี่ย
เลย เชิญครับเชิญ
ได้รู้แล้วงั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันไส้กรอกแม่ประนามเขามีแต่แม่ประนอมเนาะน้ำจิ้มแม่ประนอมนี่แม่ประนามนะโอ้ไอเดียดีมากสุดยอดมากเลยอะ ดูแล้ว partner เขาเต็มเลยแล้วเนี่ย สุดยอดมาก เลดมีโอ้โหอันนี้ก็คอนเซ็ปต์เขาน่ารักเนาะเป็นผู้หญิงสะบัดผมใช่ไหม น่ารักมากต่อมาก็เป็นโซนธนาคารนะคะธนาคารมีความสำคัญกับเรานะคะในช่วงเวลานี้คือการเริ่มต้นธุรกิจเนี่ยต้องบอกว่าอย่าใช้เงินตัวเองเนาะใช้เงินตัวเองให้ได้น้อยที่สุดก็กู้มาก็ดีนะคะแต่เราต้องมั่นใจนะว่าสิ่งที่เราทำมันจะบังเกิดผลถ้ากู้มาเป็นหนี้ก็ไม่แนะนำนะคะ โอ้อันนี้ก็น่าสนใจนะน้ำพริกแต่เราจะเห็นในเซเว่นเนาะเขาจะมีแบบว่าเป็นชิ้นเดียวแต่อันนี้คือแบบมันเป็นแพ็กเกจอย่างนี้ดีนะเพราะว่าเราเอาไปต่างประเทศได้หรือว่าแบบเวลาที่เราพกไปเนี่ยมาไหนได้อย่างนี้เนาะเราก็พกไปได้สุดยอดมากไอเดีย แล้วก็มาในโซนของนี้แล้วนะคะ DBD เนาะกรมพัฒนาธุรกิจการค้าซึ่งในวันนี้ Catcarwash นะคะก็มาออกกับ DBD เหมือนกันเนาะแต่ถ้าเรายังจะไม่ให้เจอบูธแคทนะคะเราจะไปต่อกันก่อนเพราะว่าบูธในงานเนี่ยมีมากกว่า250บูธนะคะนี่เรายังเพิ่งอยู่แค่ต้นๆอยู่เลย นี่ขนมกุ้ยช่าย 69,000 เปิดแฟรนไชส์ได้จริงๆขนมกุ้ยช่ายเนี่ยมีประโยชน์เยอะนะแป้งกุ้ยช่ายเนี่ยไอข้างในเนี่ยไส้เนี่ยมีประโยชน์เยอะมากถ้าใครสนใจเนาะหลายคนก็ถามเนาะว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะเริ่มธุรกิจเนี่ยมันจะเริ่มจากอะไรได้บ้างจริงๆต้องเริ่มจากว่าเราชอบอะไรสมมุติว่าเราเป็นคนชอบกินกุ้ยช่ายมากเราก็อาจจะเริ่มมองจากแฟรนไชส์กุ้ยช่ายได้เพราะเราจะมีความสุขกับมันนะคะทำอะไรก็ได้แต่ว่าเราต้องมีความสุขกับมันนะเนาะ อันนี้ก็กุ้ยช่ายอีกแล้วนี่2เจ้าแล้วนะมาแรงมาก อันนี้ก็น่ารักดีนะแบบว่าในส่วนของการตกแต่งหน้าตาเขาอะเนาะน่ารักอันนี้ก็ลูกชิ้นระเบิดเมื่อกี้ก็ลูกชิ้นระเบิดไปแล้วเจ้าหนึ่งนะคะนี่ก็เจ้าที่2เนาะแสดงว่าเราเห็นมีแฟรนไชส์แบบนี้แสดงว่าต้องเป็นคนอะไรนิยมแต่ว่าถ้าจะเปิดอันนี้เนาะจะต้องไปเปิดตรงแถวหน้าโรงเรียนอะไรอย่างนี้เนาะจะเหมาะ เมื่อกี้มีข้าวขาหมูมีข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่ไหหลำ แต่ว่าเริ่มต้น อันนี้มาเป็นพร้อมรถเข็นนะคะเริ่มต้นที่ประมาณ100,000อันนี้ก็น่าสนใจนะเขาเป็นอะไรนะหวานเย็นเนาะก็ไม่ค่อยมีใครเห็นทำแฟรนไชส์นะ เท่าที่เห็นเดินมาทั้งหมดเนี่ยมันจะเริ่มเห็นมีน้ำอาหารเนาะน้ำก็มีแยกประเภทอันนี้น้ำเต้าหู้อันนี้ชานมไข่มุก เริ่มจะเห็นซักผ้าหยอดเหรียญแล้วร้านซักรีด เป็นเตารีดหม้อต้มอุตสาหกรรมเวลามีซักก็ยังต้องมีรีดอยู่ดีนะคะก็ยังจำเป็น จ้ามาถึงโซนนี้นะคะก็จะเป็นโซนโอท็อปเนาะ
เก็บไว้ได้3 วันนะคะเอาไปใส่บาตร
นี่ข้าวต้มมัดแต่แถวบ้านเรียกลูกโยน นะ
แล้วก็อยากแจกอีกประมาณ
ซอส
5 ใบ
นี่กลุ่มซอส
เราแจก
นี่ก็ร้านสะดวกซักอีกแล้วนะคะ
แจกกันง่ายๆ อยู่บริเวณ
เป็นเบียร์ใช่ไหมคะ
ในบูธของ EEC Connect
ใช่ค่ะเป็นคาสา
เป็น
ค่ะ
คราฟสาโทเฮ้ยไอเดียเขาดีอ่ะ
ช้อปปิ้งกันอยู่นะคะ ขอคนที่
คือมันไม่ใช่แบบว่าเป็นเหล้าแบบ
บูธ
ทั่วๆไปอ่ะแต่คือเขาแบบสามารถที่จะแบบ go inter ได้โหเลิศมาก
ว่าคุณจะซื้ออะไร เอา ของที่คุณช้อปปิ้งมารับ voucher ได้เลยคนละ
ส่วนตัวมองว่าผลิตภัณฑ์โอท็อปบ้านเราดีมากๆเลยนะคะและแพ็กเกจก็ค่อนข้างที่จะอินเตอร์มากๆอยากให้สนับสนุนแบบว่าของไทยใช้ของไทยนะคะจะดีมาก
หนึ่ง เอาสินค้าที่ซื้อนะคะ
ดูดีอ่ะ
มาโชว์ต่อหน้าดิฉันได้เลย โชว์ปุ๊บ
อันนี้เป็นแหเนาะ
รับ voucher ฟรีอีก
จากการที่แบบว่า
100 บาทปั๊บทันทีว้าวอยากแจกอ่ะอีก 5 ท่านเท่านั้นนะ 5 ท่านเท่านั้น
แหที่ใช้แล้วใช่ไหม เอา มาประยุกต์เป็นแบบนี้ได้คือมันเก๋อะ
เดี๋ยวเราไป survey กันดีกว่าค่ะ
กระเป๋าเป็นดีไซน์มากสุดยอด ต้องบอกว่าเทรนด์บ้านเทรนด์ผู้สูงอายุบ้านเราก็มาแรงมากนะคะแล้วนี้ก็ถือว่าเป็นเทรนด์มาเหมือนกันเนาะเก้าอี้นวด
100 บาท
เห็นตามห้างอย่างนี้นะคนนั่งเต็มตลอดไม่มีแบบว่าว่างเว้นเลยน่าสนใจมาก ได้ค่ะ อันนี้ก็โคโค่วอล์กเนาะน้ำมะพร้าวไอเดียดีนะน้ำมะพร้าวธรรมดาแต่ว่าเอามาปรับแต่งใส่นู่นใส่นี่เนาะ เหล้าบ๊วยอันนี้ คือต้องบอกว่าคนไทยเราเนี่ยมีความสามารถมากในเรื่องของอาหารเพราะเท่าที่เดินมาทางงานนะคะเรามีร้านอาหารเยอะมากๆและส่วนใหญ่อะต่อให้มันเป็นอาหารที่หน้าตาเหมือนกันอาทิเช่นน้ำขายน้ำเต้าหู้เหมือนกันแต่ว่า detail หรือการจัดวางหรืออะไรต่างๆก็จะไม่เหมือนกันอย่างเช่นชานมไข่มุกเนี่ยเดินผ่านมาเนี่ยมีประมาณ30กว่าแบรนด์ได้แต่แต่ละแบรนด์มี nature ของตัวเองที่แบบแตกต่างกันหมดเลยอะคนไทยเรามีความสามารถมากจริงๆ อย่างเมื่อกี้เป็นโคโค่วอลใช่ไหมคะ เขาใช้จุดเด่นก็คือน้ำมะพร้าวเนาะ แล้วก็มาใส่เป็นพวกมุกพวกอะไร อย่างนี้ก็เพนกวิน milk tea เห็นไหม เป็นชานมเหมือนกัน แต่มันไม่เหมือนกัน มีนม มีไข่มุกเหมือนกัน แต่ detail ข้างในไม่เหมือน ถ้าเราสังเกตดูนะคะ มาเพิ่มอีกก็จะมีร้านราเมงนะค่อนข้างที่จะเยอะ แต่ละราเมงก็มีจุดเด่นที่มันต่างกันมาก ไอติมนะคะ ไอติมง่ายๆเนาะ ไอติมขนมปังอันนี้ก็น่าสนใจนะไก่ทอดไม่ค่อยเห็นใครทำแฟรนไชส์ไก่ทอดแบบอย่างเงี้ยส่วนใหญ่เราจะเห็นแต่พวก KFC พวกแบรนด์ใหญ่ๆแต่ว่าแบรนด์เล็กๆยังไม่ค่อยมีใครแบบทำออกมาสู้ น่าสนใจมาก ด้วยเวลาที่เราแบบว่ามีไม่เยอะนะคะเราก็เลยจะไม่ได้หยุดชิมให้ทุกคนดูเนาะก็คือจะเป็นการเดินแล้วก็ดูเป็นบายธุรกิจไปนะคะแต่ถ้าเกิดเวลาเยอะกว่านี้สักหน่อยทุกคนอาจจะเห็นชาทานทั้งคลิปนะคะเพราะว่าร้านอาหารเยอะมากจริงๆโอ้นี่ก็ไอเดียดีนะร้านนวด ร้านนวดก็สามารถทำแฟรนไชส์ได้อะคิดดูดิมันเป็นธุรกิจที่ต้องใช้คนแต่ว่าเขาก็สามารถ control คุณภาพแบบคือทำแฟรนไชส์ได้สุดยอดมาก อันนี้ก็เป็นอะไรที่สำคัญนะคะพวกมาตรฐานต่างๆเนาะสำคัญมากเลยแหละบางคนนะออกผลิตภัณฑ์มาดีมากแต่ว่าไม่มีมาตรฐานแล้วก็คือแบบว่าไม่ได้แบบคุมคุณภาพหรืออะไรเงี้ยละเลยเรื่องนี้ไงซึ่งเป็นหัวใจสำคัญมาก ซักผ้าหยอดเหรียญก็ยังคงเป็นแรงเป็นกระแสเหมือนเดิมนะคะเห็นมีหลายเจ้าเหมือนเดิมแต่สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือเราจะเห็นแต่เจ้าใหญ่ๆเพราะว่าที่มารีวิวทุกปีทุกปีเนี่ยติดกันมาเนี่ยรู้สึกปีนี้จะเป็นปีที่3หรือที่4ละจะเห็นว่าทุกปีเนี่ยจะมีแบรนด์ซักผ้าหน้าใหม่ๆออกมาแต่ปีนี้คือเห็นแต่เป็นเจ้าที่อยู่มาแล้วประมาณนี้แต่เจ้าเล็กๆที่แบบมาใหม่เนี่ยก็คือไปหมดแล้วนะคะเรียกได้ว่าเป็นธุรกิจที่มาไวไปไวก็เป็นธรรมดาของสินค้าทุกประเภทนะคะ มูนี้เขาจัดสวยมากเลยเขาแบบว่าเป็นพวกหนังไก่กรอบเป็นพวกอะไรอย่างเงี้ยผงเขย่าแต่หนังไก่กรอบมาแรงมากๆนะมันน่าจะต้องเป็นอะไรที่ฮิตมากๆมันขัดแย้งกับความรู้สึกของเราที่ว่าเราได้รับ feedback มาว่าเทรนด์สุขภาพมันมาแรงใช่ไหมคะแต่เท่าที่เราเดินในงานทั้งหมดเนี่ยเท่าที่เห็นเนี่ยก็คือพวกชานมไข่มุกพวกราเมงก็คือกลุ่มมาม่าเนาะแล้วก็มีในพวกกลุ่มของตัวลักษณะแบบเนี่ยหนังไก่กรอบเลยอะไรอย่างเงี้ยคือยังเกิดเยอะมากอะแล้วก็ขายดีมากด้วยขาหมูข้าวมันไก่เงี้ยคือมันไม่ได้สุขภาพเลยนะแต่ว่าเราได้รับ information ว่าธุรกิจหรือว่าเทรนด์สังคมเนี่ยเป็นทางสุขภาพมันค่อนข้างขัดแย้งเหมือนกันนะคนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกเครื่องกลั่นสุราเหล้าขาวหลบไปต่อไปต้องมีแต่เหล้าขาวพรีเมียมเท่านั้นไม่ได้ธรรมดานะคะไว้บันดีเนาะต่อไปคือต้องพรีเมียมเท่านั้นคนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกอันนี้ก็ยังมาแรงนะพวกรับทำการตลาดออนไลน์หรือว่าเอเจนซี่ต่างๆก็ยังถือว่ามาแรงมาก ใครบอกว่าการศึกษาทำแฟรนไชส์ไม่ได้นี่เถียงแล้วเนี่ย Smart Brain อย่างเงี้ยอย่างเจ้านี้เนี่ยเห็นไหมเนี่ยทุกคนทำแฟรนไชส์ได้ ในเท่าที่เห็นเพิ่มอีกอย่างหนึ่งนะคะในงานที่เยอะก็คือกลุ่มแบบพวกซอฟต์แวร์ต่างๆก็ยังเยอะซอฟต์แวร์ที่ช่วยบริหารจัดการองค์กรเมื่อกี้เราเห็นตอนต้นคลิปก็คือมีมาแล้วเจ้าหนึ่งใช่ไหมอันนี้ก็มีอันนี้ก็เรื่องของคนเนาะ HR ยิ่งการทำแฟรนไชส์เนี่ยยิ่งเป็นกลุ่มอาหารหรือว่ากลุ่มเครื่องดื่มเนี่ยคือเรื่องคนนี่คืออันดับหนึ่งมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นนะมันจะเป็นอะไรที่ปวดหัวมากเพราะว่าเราไม่รู้ว่าวันนี้พนักงานเรายังจะมาขายแฟรนไชส์ให้เราไหมแต่ถ้าเกิดว่าใครกำลังปวดหัวอยู่เนาะปวดหัวกับเรื่องคนไม่อยากใช้คนเนาะอยากใช้ธุรกิจอะไรก็ได้ที่ไม่ใช้คนงั้นต้องตามไปดูธุรกิจนี้ค่ะรับรองว่าถูกใจแน่นอน นี่ก็มาถึงธุรกิจที่
สดใสและแข็งแรงแข็งแกร่งมาก
ไม่ต้องใช้คน เราปวดหัวกันมามากแล้วนะคะกับแฟรนไชส์พวกอาหารเครื่องดื่มต่างๆนะคะยังไงเปิดก็ยังต้องใช้คนแล้วเราก็ยังไปปวดหัวกับคนอยู่ดี
นะคะ นี่เลยเพียงแค่คุณนะคะมาไลค์กดติดตามไปคู่กับเราแล้วก็ YouTube กด subscribe นะคะใน YouTube ของเราเท่านั้นเองได้รับถุงของเราไปเลยนะคะและผู้ประกอบการประชาสัมพันธ์
แต่มันมีอีกธุรกิจหนึ่งก็คือ Cat Car Wash ของเราเองค่ะ ไม่จำเป็นต้องใช้คน นี่
40 หมู่ นะจ๊ะผู้ประกอบการ
ในวันนี้นะคะที่เรามาออกบูธเนาะเราก็มีทั้งเครื่องอบหมวกกันน็อกนะคะ ตัวนี้เนาะถ้าใครลงทุนกับเราเราก็มีทำเลเสริมให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าโลตัสหรือว่าหน้าเซเว่นเนาะก็สามารถไปตั้งได้แล้วก็มีล้างรถหยอดเหรียญนะคะ ซึ่งในปีนี้เราก็ออกผลิตภัณฑ์ใหม่เนาะก็เป็นล้างรถหยอดเหรียญแบบ kiosk นะคะล้างรถหยอดเหรียญแบบ 2 in 1 แล้วก็ล่าสุดนี่ก็คือตัวนี้เลย เป็นตู้ขายสเปรย์นะคะอบหมวกกันน็อก Cathelmet นะ เดี๋ยวให้ดูตัวสเปรย์นี่ ตัวสเปรย์ของเราก็จะมีทั้งแบบกล่องอย่างนี้นะคะ ก็สามารถไปฝากวางตาม modern trade ได้เนาะถ้าเกิดว่าใครที่บ้านเป็นร้านของชำหรือว่าเป็นร้านขายของอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถเอาตัวนี้ไปฝากวางได้ แต่ถ้าบอกว่าอุ๊ยไม่อยากดูแลอะไรมากมาย ก็สามารถซื้อแบบนี้นะคะ ไปตั้งได้เหมือนกัน เหตุผลว่าทำไมมีตัวนี้แล้วยังต้องมีตัวนี้อีก การใช้งานคนละประเภทกันนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นตัวนี้เราต้องรอ 8 นาทีใช่ไหม แต่บางทีลูกค้ารีบๆนะคะ อยากจะแบบพกติดตัวไว้เพื่อความอุ่นใจเนาะเวลาขึ้นรถขึ้นอะไรอย่างนี้เนาะขึ้นวินมอเตอร์ไซค์ก็สามารถใช้ตัวนี้ได้เลย วิธีใช้ก็ง่ายมากเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสเปรย์แบบนี้ ก็ฉีดแค่ 3 ปื๊ดแค่นี้เอง ก็หมวกก็จะหอมสะอาดนะคะ พร้อมไปต่อ ก็สำหรับใครนะคะที่สนใจอยู่เนาะก็สามารถที่จะมาที่บูธได้เลย แล้วก็รับโปรโมชั่นพิเศษได้ด้วยนะคะ นี่แหละธุรกิจที่ไม่ต้องใช้คนทำเงิน 24 ชั่วโมง รายได้เข้าทุกๆวันนะคะ ยุคนี้มันเป็นยุคใหม่แล้ว เราต้องแบบนี้เท่านั้นสำหรับวันนี้นะคะ ก็ลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ ก็เนี่ยแหละค่ะจากที่เราเห็นในงานมาทั้งหมดเนาะส่วนใหญ่ธุรกิจมันใช้คนมันปวดหัว ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจเครื่องดื่มอาหารนะคะยังไงยังไงก็ยังต้องใช้คนอยู่ดี แล้วลองคิดภาพว่าพนักงานหายบ้างอะไรบ้างนะโกงบ้างโอ้ยวุ่นวายเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเรามองหาธุรกิจไม่ใช้คน เราก็ต้องยอมรับนะคะรายได้มันอาจจะน้อยกว่าที่ใช้คนนิดหน่อยเนาะแต่ว่ามันก็ได้ความสบายใจแล้วก็เรื่อยๆนะคะ ซึ่งก็สอดคล้องกับเทรนด์ยุคนี้ด้วยแนะนำเลยนะคะ Catcarwash ของเรานั่นเองเนาะก็จะมีทั้งธุรกิจตัวล้างรถหยอดเหรียญนะคะนี่แล้วก็มีเครื่องอบหมวกกันน็อกเนาะแล้วล่าสุดออกมาก็คือตู้ขายสเปรย์นี่ทำความสะอาดหมวกกันน็อกนะคะ โดยจะได้จุ่มพวงกุญแจด้วยเนาะซึ่งถามว่ามีตู้อบหมวกกันน็อกแล้วทำไมต้องมีตู้ขายสเปรย์อีก มันใช้งานกันคนละประเภทนะคะ ถ้าเป็นตู้อบหมวกกันน็อกเนี่ยเหมาะกับการที่คนที่มีเวลาไปรอใช่ไหมคะ8 นาทีหน้าร้านสะดวกซื้อแต่ถ้าเกิดใครบอกว่าอยากอุ่นใจได้รับแบบว่าถือไว้เนาะติดตัวเวลาขึ้นวินมอเตอร์ไซค์หรืออะไรเงี้ยก็แนะนำว่าซื้อเป็นแบบนี้ไปนะคะพกติดตัวได้ทุกที่เนาะเดี๋ยวเอาให้ดู ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะคะ นี่กล่องหนึ่งก็จะมี6ชิ้น แต่ว่าเราจะซื้อแค่แยกชิ้นก็ได้นะคะนี่พกง่ายเนาะใส่กระเป๋าไปได้อุ่นใจทุกที่ก็ฉีดเวลาที่แบบเป็นหมวกเนาะไม่ว่าจะเป็นพี่ๆทหารไรเดอร์ต่างๆเนาะพี่ตำรวจจราจรก็พ่นได้เลยนะคะ3ปื๊ดรับรองสะอาดนะสะอาดเลยเนาะกลิ่นหอมสดชื่น อันหนึ่งก็แค่89 บาทนะคะเนี่ยต่ออัน หรือว่าถ้าใครอุ่นใจก็สามารถซื้อเป็นแพ็คไปได้เลยใส่กระเป๋าพกได้ทุกที่ และเนี่ยค่ะคือความแตกต่าง ส่วนของล้างรถหยอดเหรียญนะคะ ในปีที่ผ่านมาเราก็มีการออกโมเดลเนาะ 2 in 1 ลงทุนได้ทั้งล้างรถแล้วก็หมวกกันน็อกนะคะ ได้ทั้งสองแบบเลยถ้าใครสนใจแล้วก็กำลังลังเลอยู่ สามารถเข้ามาดูได้ในงาน หรือว่าไปดูของจริงก็ได้นะคะ search ได้เลยว่า Catcarwash เนาะใน Google Map สำหรับวันนี้นะคะ ก็ลากันไปก่อน แล้วที่สำคัญในงานมีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะคะ ลากันไปก่อนค่ะ